สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่ส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนไทยนะครับรักและหวงแหนรวมทั้งภูมิใจในภาษาไทยครับคนเก่งภาษาไทยครับ เด็กหญิงธนพรกุลทวัฒน์ศิริและเด็กชายณัฐวุฒินาถ้ำพลอยชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนอนุกูลนารีจังหวัดกาฬสินธุ์ ตัวแทนจากโรงเรียนที่สองนะครับเด็กหญิงนันทพรงามวิวิทย์เด็กหญิงสาวลักษณ์แจ้งใจเจริญชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์กรุงเทพมหานคร ตัวแทนจากโรงเรียนที่สามนะครับเด็กหญิงพัชยาวิภูสนะและเด็กหญิงบรรณพรไกรเชนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนสตรีชัยภูมิจังหวัดชัยภูมิ และตัวแทนจากโรงเรียนสุดท้ายนะครับนายปรัชญาบารพิมพ์และเด็กหญิงรักสุดาพจนาจากโรงเรียนธรรมบวรวิทยาจังหวัดสกลนคร อยู่ชั้นม สาม ด้วยกันทั้งคู่นะฮะเอาละครับในหมวดที่หนึ่งนั้นนะครับก็คือเรื่องของพ้องเสียงเรียงต่อคำนะครับจะมีกติกาอย่างไรและก็จะเข้มข้นมากขึ้นด้วยนะครับไปชมกติกากันเลยครับ
พ้องเสียงเรียงต่อคำแข่งขันเติมรูปคำที่เป็นคำพ้องให้เป็นคำที่ถูกต้องผู้แข่งขันแต่ละโรงเรียนช่วยกันเขียนตอบคำถามในข้อนี้จะตัดสินกันที่ความถูกต้องของคำตอบและเวลาที่ใช้ในการตอบคำถามโดยผู้ที่ตอบคำถามถูกมากที่สุดจะได้รับสี่คะแนนผู้ที่ตอบถูกรองลงมาจะได้สามคะแนนสองคะแนนและหนึ่งคะแนนตามลำดับ
ฟังให้ดีนะครับโจทย์ของเราก็คือจงเติมคำหรือพยางค์ที่มีเสียงพ้องกันหมายความว่าอ่านออกเสียงเหมือนกันลงหน้าคำหรือพยางค์ที่กำหนดให้ต่อไปนี้ให้เป็นคำที่มีความหมายและที่สำคัญที่สุดคือเขียนถูกต้องเพราะว่าเกณฑ์ในการตัดสินก็คือเขียนให้ถูกต้องและใช้เวลาให้ดีที่สุดในกรณีที่คำต่างๆที่มีความหมายถูกต้องเหมือนกันเราจะตัดสินด้วยเวลานะฮะดังนั้นพยายามให้เต็มที่นะครับ คำหรือพยางค์ที่ให้ก็คือคำว่าดิด ชอนลือพจน์ พร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้วตั้งสติสมาธิให้ดีเริ่มได้ครับ
น้องๆก็เขียนคำตอบกันเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูกันว่าเขียนอะไรกันบ้าง โรงเรียนอนุกูลนารีเขียนบัณฑิตใช้นอนเนน บัญชรใช้ยอหญิงครับ บรรลือนอนหนูและบรรพตใช้รอหันครับ อัสสัมชัญคอนแวนต์เขียนบัณฑิตใช้นอนเนนบัญชรใช้นอนหนูบรรลือนอนหนูและบรรพตใช้รอหันและก็หยุดเวลาแล้วครับ สตรีชัยภูมิบัณฑิตใช้นอนเนน บัญชรใช้ยอหญิงครับ บรรลือนอนหนูและบรรพตใช้รอหันเหมือนกับอนุกูลนารีเลยครับ ธรรมบวรวิทยาเขียนมือซ้ายซะด้วยครับ บัณฑิตใช้นอนเนน บัญชรใช้ยอหญิง บรรลือนอหนู และบรรพตใช้รอหัน เหมือนกับอนุกูลนารีและสตรีชัยภูมิเลยครับ มาดูสรุปตารางการตอบ อนุกูลนารี สตรีชัยภูมิ และธรรมบวรวิทยาตอบเหมือนกันสามโรงเรียนครับ ส่วนอัสสัมชัญคอนแวนต์ต่างกันตรงคำว่า บัญชร ใช้นอนหนูสะกดครับ
คำแรกก็คือเฉลยนะครับบัณฑิตนะครับบอใบไม้มหันอากาศนอนเนนบัณฑิตนะครับแปลว่าผู้ฝึกตนนั่นเองนะครับบันที่สองคือบัญชรนะครับบอใบไม้มหันอากาศยอหญิงนะฮะบัญชร ตัวที่สามบันนะครับบรรลือบอใบไม้ไม่หันอากาศนอนหนูและสุดท้ายบรรพตบอใบไม้รอหันแล้วก็พดนะครับหมายถึงภูเขานั่นเองนะครับนี่คือสี่คำที่มีสี่ความหมายที่แตกต่างกันไปแต่ว่ามีคำขึ้นต้นหรือพยางค์ขึ้นต้นเนี่ยพ้องเสียงเหมือนกันนะครับและแน่นอนนะครับโรงเรียนที่ทำทั้งคำที่ถูกต้องน้อยที่สุดและก็เวลาเนี่ยครับถือว่าน้อยสุดได้คะแนนหนึ่งคะแนนก่อนนั่นก็คือโรงเรียน ถูกสามข้อผิดหนึ่งข้อนะครับใช้เวลาไป สิบสี่จุดศูนย์สามหนึ่ง วินาทีนะครับ โรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์กรุงเทพมหานคร มา ผิดไปเพียงข้อเดียวเท่านั้นเองนะครับตอบถูกสามข้อนะครับได้ใช้เวลาไป สิบสี่จุดศูนย์สามหนึ่ง วินาทีอันนี้คือเวลาที่เราจับได้จริงๆนะฮะอีกสามโรงเรียนที่เหลือนะครับทำจำนวนข้อที่ถูกนะครับสี่ข้อถูกเท่ากันแต่ว่าจะตัดสินด้วยเวลาถ้าเวลาดีที่สุดก็จะได้สี่คะแนนเต็มดีรองมาก็ได้สามและดีรองลงมาก็เหลือสองนะครับซึ่งถือว่าเก่งมากๆทีเดียวนะครับเฉือนกันเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้นเองนะครับมีคนเก่งๆแข่งกันต้องตัดสินด้วยวินาทีโรงเรียนที่ได้สองคะแนนนะครับ ได้แก่โรงเรียน ถูกทั้งสี่ข้อนะครับใช้เวลาไป สิบหกจุดศูนย์เก้าสี่ วินาทีนะครับโรงเรียน โรงเรียน ธรรมบวรวิทยาสกลนคร โรงเรียนที่ได้สี่คะแนนเต็มในหมวดแรกนี้นะครับคือโรงเรียน โรงเรียน มาดูนะครับมาดูโอ้โหที่สำคัญนะครับมีคำว่าผู้หญิงในชื่อโรงเรียนอ่านี่ก็มีนารีนี่ก็สตรีชัยภูมินะฮะโอ้ มาดูนะครับอะไรจะเกิดขึ้นอะไรจะเกิดขึ้นอะไรจะเกิดขึ้น จะนารีหรือสตรีออกมาเป็น อนุกูลนารีกาฬสินธุ์ โอ้โห ยอดเยี่ยมมากเลยครับอนุกูลนารีกาฬสินธุ์นะครับได้ไปสี่คะแนนเต็มตอบถูกสี่ข้อแล้วก็ใช้เวลา แปดจุดสี่ศูนย์หก วินาทียอดเยี่ยมมากครับ เพิ่งหมดกำลังใจนะครับยังมีอีกสองหมวดอีกสองหมวดไว้แข่งขันกันต่อกับหมวดที่สองนี้นะครับสันทัดภาษานะครับถามนะครับข้อที่หนึ่งนะครับถามว่าคำใดมีความหมายเดี่ยว กอไก่ตากบ ขอไข่ตาสว่าง คอควายตาลายงองูตาขาวถ้าพร้อมแล้ว กดครับเอาละครับมาที่อนุกูลนารีนะฮะ คำใดครับตอบเลยครับ
ตอบกอไก่ครับ ตากบครับ
ผิดครับ ไม่ใช่ครับเพราะฉะนั้น เตรียมตัวกดครับโอ้โหทำวอนนะฮะเจ็บมือนะฮะโอ้โหเจ็บมือนะดู ตาอะไรครับ
ขอไข่ครับตาสว่าง
ขอไข่ตาสว่างมั่นใจไหมครับ
มั่นใจครับ
ผิดครับ ไม่ใช่นะฮะหมดสิทธิ์แล้วนะครับตอนนี้เหลืออัสสัมชัญคอนแวนต์กับสตรีชัยภูมินะครับขอให้โชคดีนะครับกดนะครับ โอ้โหอัสสัมชัญคอนแวนต์นะครับตบเข้าไปเต็มๆ ตอบว่า
คอควายตาลายค่ะ
ถูกต้องครับ โอ้โห มาสุดยอดในหมดที่แล้วนี่เหลือได้หนึ่งตอนนี้กำลังพลิกตีตื้นขึ้นมาแต่ว่าต้องนับเป็นข้อนี้ได้เป็นหนึ่งข้อก่อนนะครับตากบนะครับหมายถึงลูกตาของกบ และก็หมายถึงสิ่งที่มีลักษณะคล้ายตากบคล้ายตากบนะครับตาสว่างนี่หมายถึงไม่ง่วงหมายถึงตามองเห็นชัดเจนรู้ความจริงเกี่ยวกับอะไรต่างๆชัดเจนขึ้นตาสว่างแล้วนะครับส่วนตาขาวนั้นหมายถึงส่วนสีขาวของลูกตาหรือว่าขี้ขลาดขี้ขลาดตาขาวที่ถูกต้องคือตาลายหมายถึงอาการที่มองเห็นอะไรไม่ชัดพร่าลายไปนะฮะตาลายวิงเวียนศีรษะตอนนี้กำลังตื่นเต้นมึนไปหมดแล้วเตรียมตัวอะไรมาหมดเนี่ยจำไม่ได้แล้วมาข้อสองเลยนะครับ ฟังนะครับคำใดเรียงชนิดของคำแตกต่างจากคำอื่นก็ไก่ซักฟอกขอไข่หุงต้มคอควายหน้าแตกงองูขำกลิ้ง พร้อมแล้วมือวางไว้ที่แท่นนะครับ กดครับ โอ้โหอนุกูลนี่มือดักหนักจริงๆตบปั้งทับพังหมดนะฮะ
คอควายหน้าแตกค่ะ
เป็นคำลักษณะยังไงครับ
คือทุกข้อนี้จะขึ้นต้นด้วย ที่เป็นลักษณะของกริยาค่ะ ซักอย่างเงี้ยก็เป็นกริยาหุงขำอย่างเงี้ย
อืม
แต่คำว่าหน้าเนี้ย ไม่ใช่กริยาค่ะ ก็เลยวิเคราะห์ตอบข้อนี้ค่ะ
ถูกต้องครับ ข้อที่สามนะครับคำใด มีเสียงวรรณยุกต์เหมือนคำว่าครอบครัวกอไก่คาดการขอไข่สอดคล้องคอควายกรอบเค็มงองูนบนอบเตรียมตัวนะครับ กดครับ โอ้โห อนุกูลนารีนี่ไวจริงๆไวจริงๆนะครับคือทุกทีมนี่ไฟมันติดเท่ากันหมดแต่ว่าใครจะไวกว่ากันเท่านั้นเองนะครับอนุกูลนารีครับมาครับ
ขอตอบกอไก่ครับ คาดการณ์
เป็นเสียงวรรณยุกต์อะไรครับ
เสียงเสียงโทค่ะ
เสียงโทกับอะไรครับ
เสียงสามัญ
เสียงโทกับสามัญนะครับครอบครัวมั่นใจไหมครับ
มั่นใจค่ะ
ถูกต้องครับ ข้อใดเป็นคำที่เหมาะสมจะเติมในช่องว่างของข้อความต่อไปนี้ มีช่องว่างให้นะครับจะแทนด้วยจุดๆๆนะครับ นั่นก็คือประโยคที่ว่าโรงเรียนส่งจุดๆๆการประชุมผู้ปกครองให้นักเรียนทุกคน กอไก่ กำหนดขอไข่กำหนดการคอควายหมายกำหนดและงองูหมายกำหนดการครับเตรียมตัว กดครับ มาที่สตรีชัยภูมิครับมาแล้วครับตอบว่า
งองูหมายกำหนดการค่ะ
ผิดครับ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่งองูนะครับหรือกอขอคอนะครับ ตอนนี้สามโรงเรียนที่มีสิทธิ์เท่านั้นนะครับเตรียมตัวนะครับถ้าพร้อมแล้วมือวางที่ท่านได้เลยนะครับ กดครับ โอ้โห สันชันนะเจ็บมือด้วยตบกันเจ็บไปตอบว่า
คอคอควายหมายกำหนดค่ะ
ควายพานกำหนดค่ะ
หมายกำหนดมั่นใจไหมครับ
ไม่
ไม่มั่นใจอุตส่าห์ตบไม่ได้ไม่มั่นใจมาคำตอบนะครับตอบมาเรียบร้อยแล้วใช่หรือไม่ใช่คำตอบนี้คำตอบนี้และ และผิดครับ ไม่ใช่นะครับ นะครับเตรียมตัวเหลือสองข้อกอไก่กับขอไข่นะครับพร้อมนะครับโอ้ดูท่าปรัชญานะครับตั้งสติตั้งท่านักทูตก็ใช้ย่อยนะครับมือตบอันดับหนึ่งทั้งคู่นะครับกดครับ โอ้โห ณัฐวุฒินะครับจากอนุกูลนารีมาครับ
ตอบขอไข่กำหนดการค่ะ
กำหนดการมั่นใจไหมครับ
มั่นใจค่ะ
มั่นใจก็ถูกต้องครับ อันนี้นะครับเป็นสิ่งที่ต้องชี้แจงให้กับท่านผู้ชมได้ทราบเลยนะครับว่าคนไทยหรือว่าคนจำนวนไม่น้อยทีเดียวใช้ผิดอย่างมากใช้กำหนดการกับหมายกำหนดการนี่สลับกันคนละเรื่องเลยนะฮะแล้วก็มักจะเรียกกันย่อๆว่าหมายหมายหมายต่างๆใช้ไม่ได้นะครับหมายกำหนดการนี้จะใช้ก็ต่อเมื่อกับงานพระราชพิธีเท่านั้นข้อที่ห้านะครับมาที่ข้อที่ห้านะครับว่าจะเป็นของใครนะครับมาครับ คำถามนะครับข้อใดเป็นราชาศัพท์ที่เหมาะสมจะเติมในช่องว่างของข้อความต่อไปนี้เป็นหมวดราชาศัพท์นะครับฟังให้ดีนะครับภาพเขียนสมเด็จพระบรมราชินีนาถใช้ราชาศัพท์ว่ากอไก่ พระฉายาลักษณ์ขอไข่พระบรมฉายาลักษณ์คอควายพระสาธิสลักษณ์และงองูพระบรมสาธิสลักษณ์เตรียมตัวนะครับ กดครับ โอ้โห ณัฐวุฒิตบเก่งจริงนะครับแม่นทุกนัดเลยโดนทุกนัด โอ้เตรียมตัวตอบเลยครับ
ตอบงองูพระบรมสาธิสลักษณ์ค่ะ
ผิดครับ ไม่ใช่นะครับดังนั้นหมดสิทธิ์ในข้อนี้เลยนะครับเหลืออีกสามโรงเรียนนะครับ กดได้ครับโอ้โห หมาตบมือแล้วหักนะฮะ ไม่มือหักแว่นก็หักเลยเอาสักสักอย่างนี้เชิญเลยฮะ
คอควายค่ะ
คอควายพระสาธิสลักษณ์ค่ะ
พระสาธิสลักษณ์อันนี้แปลว่า ภาพเขียนมั่นใจไหมครับ
นิดหน่อย
สะกิดเพื่อนอีกโอ้โหสะกิดเพื่อนบอกนิดหน่อยคำตอบนะครับ จะถูกหรือไม่ใช่นะครับคำตอบนี้ก็คือแล้วก็ ถูกต้องครับ ข้อที่หกนะครับฟังให้ดีนะครับคำใด สะกดผิด คำใดสะกดผิด กอไก่สังวร ขอไข่สังหรณ์ คอควายอุทธร งองูอุทาหรณ์เตรียมตัวนะครับถ้าพร้อมแล้ว กดครับ โอ้โห กลับมาแล้วครับนัทพุทธมือตบดังหนึ่งเรากลับมาแล้ว คำใดครับ
กอไก่ก็ได้ครับสังวรครับ
ผิดตรงไหนครับ
ตรงไม่มีนอนเนนกลัน
ถูกต้องครับ เอาละครับข้อที่เจ็ดแล้วนะครับตอนนี้พยายามให้เต็มที่นะครับ คำถามนะครับถามว่าข้อใดใช้ลักษณะนามไม่ถูกต้องข้อใดใช้ลักษณะนามไม่ถูกต้องก็ไก่ ขวดโหลสองใบขอไข่ไหน้ำปลาหนึ่งลูกคอควายเตารีดไฟฟ้าหนึ่งเตา งองูตะเกียงลานสองดวงมือวางที่ท่านได้เลยครับ กดครับ โอ้โห มันกลับไปแล้วนะครับ เป็นตอบว่า
คอควายค่ะ
คำตอบนะครับ และ และ ถูกต้องครับ ลักษณะนามที่ถูกต้องก็คือ คืออันนะครับเตารีดไฟฟ้าหนึ่งอัน ข้อที่แปดครับมาครับ ฟังให้ดีนะครับ คำใดไม่ใช่คำผสมก็ไก่ไฟฉายขอไข่ไฟดับคอควายไฟแช็กงองูไฟธาตุมือวางไว้ที่แท่นได้ครับ เตรียมตัวนะครับ ไม่ใช่คำผสมนะครับ ระวัง ไป โอ้โหมาแล้วครับโอ้โหปรัชญานะครับดีใจนะครับลืมไปเลยตอบแล้วครับ
คอควายครับไฟแช็ก
คอควายไฟแช็ก
ไฟแช็กคำผสมหมายความว่า
คำผสมหมายความว่านำคำมูลตั้งแต่สองคำมารวมกันและเกิดความหมายใหม่
อืม
หรือมีเค้าโครงความหมายเดิม
ครับนี่คือความหมายความผสมแต่ที่ตอบมาคือไฟ
แช็ก
ไฟแช็ก
ไฟแช็กใช่หรือไม่ใช่คำตอบนะครับและและและ ผิดครับ ไม่ใช่ครับ หมดสิทธิ์ในข้อนี้เลยนะครับแม่น่าเสียดายจริงๆ ไป โอ้โหอัสสัมชัญนะครับ เป็น
ขอไข่ ไฟดับค่ะ
ไฟดับถูกต้องครับ ตอนนี้แหละครับเป็นเรื่องแล้วครับว่าตอนนี้ผ่านมาแปดข้อแล้วนะครับเข้าสู่ข้อที่เก้าแล้วข้อที่เก้านะครับฟังให้ดีนะครับคำใดเป็นคำซ้อน กอไก่ ยกครูขอไข่ยกเขาคอควายยกเว้นงองูยกพื้นถ้าพร้อมแล้วมือวางที่แท่นนะครับเตรียมตัวนะครับ เตรียมตัว กดครับ โอ้โหปฏิภาณครับต้องถมลงไปเต็มที่อย่างนี้ ตอบครับ
คอควายครับยกเว้น
คอควายยกเว้น
ตอบมาเรียบร้อยนะครับว่าคอควายยกเว้นนะครับใช่หรือไม่ใช่คำตอบนะครับและ และ ถูกต้องครับ ข้อที่สิบนะครับข้อสุดท้ายนะฮะคะแนนเต็มสี่จะเป็นของใคร อนุกูลนารีหรือว่าอัสสัมชัญคอนแวนต์นะครับเพราะนั้นตรงนี้คว้าไปให้ได้ เพราะตอนนี้สองโรงเรียนนี้คะแนนเท่ากันอยู่ข้อที่สิบ คำประพันธ์ นิราศภูเขาทองที่จะกล่าวให้ฟังต่อไปนี้ มีชื่อพืชกี่ชื่อ ตั้งใจฟังให้ดีนะครับ สายติ่งแกมแซมสลับต้นตับเต่า เป็นเหล่าเหล่าแลรายทั้งซ้ายขวา กระจับจอกดอกบัว บานพกา ดาสดาดูขาวดังดาวพรายจากนิราศภูเขาทองมีชื่อพืชกี่พืชกี่ชื่อกอไก่สามชื่อขอไข่สี่คอควายห้างองูหก นะครับคะแนนหนึ่งคะแนนสุดท้ายนี้จะตัดสินนะครับว่าใครจะได้คะแนนเต็มสี่ สาม สองและหนึ่งนะฮะไล่เรียงลงมาเลยนะครับ สาม สี่ ห้า หกนะครับเตรียมตัวนะครับ เตรียมตัว กดครับโอ้โหเป็นของอัจฉริยะนะครับ มาทางยิ้มใจ ดีใจจะตอบได้ว่า
คอไข่ครับ
อะไรที่ที่มันรวมกันอย่ารวมกัน
ขอไข่
ขอไข่เป็น
สี่ชื่อ
สี่ชื่อ
สี่ชื่อมั่นใจไหมครับ
ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบเอาละครับตอนนี้เป็นเรื่องแล้วนะครับหนึ่งคะแนนสุดท้ายจะได้ไปหรือไม่คำตอบนะครับ และ และ ผิดครับ เพราะนั้นอีกสามโรงเรียนจะมีสิทธิ์ต่อนะครับเชิญเลยครับมือวางไว้ที่ท่านได้นะครับ กดครับ โอ้โห ตอบ
คอควายมีห้าชื่อค่ะ
พอไล่เรียงได้ไหมครับ
มีสายติ่งค่ะ แล้วก็ตับเต่า แล้วก็กระจับ แล้วก็จอก แล้วก็ดอกบัวค่ะ
จะได้คะแนนสุดท้ายตรงนี้ไปหรือไม่นะครับคำตอบนะครับ เป็น ถูกต้องครับ ที่ถูกก็คือห้าชื่อนั่นเองคือสายติ่งตับเต่ากระจับจอกและวัวนะครับห้าชื่อนี้นะครับ ส่งผลตรงนี้นะครับมาเฉียดฉิวไปนิดเดียวอนุกูลนารีนะครับผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดห้าคะแนนนะครับก็ได้คะแนนเต็มไปเลยสี่คะแนนคืออัสสัมชัญคอนแวนต์กรุงเทพมหานครครับ เริ่มต้นจากคุณสมบัติแรกนะครับเป็น ครั้นเสียเรือเหลือตายไม่วายชน เอาละครับครับเป็นณัฐวุฒิของอนุกูลนารีนะครับ
พระชัยเชษฐ์ค่ะ
พระชัยเชษฐ์นะครับ มั่นใจไหมครับ
มั่นใจ
คำตอบนะครับ ถ้าถูกจบทันทีนะครับได้สี่คะแนนเต็มแน่นอนนะครับและก็จะกลายเป็นผู้เข้ารอบทันทีนะครับเพราะว่ามีคะแนนสะสมอยู่เจ็ดอยู่แล้วก็กลายเป็นสิบเอ็ดเข้ารอบทันทีเลยนะครับจบทันที ใช่หรือไม่ใช่แต่ถ้าผิดนะครับก็ต้องหมดสิทธิ์ในหนึ่งคุณสมบัติต่อไปนะครับเตรียมตัวตอบแล้วก็ และ เป็น ผิดครับ เอาละครับโอ้โหกดต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับอัสสัมชัญคอนแวนต์นะครับมาไม่ต้องรอเปิดคุณสมบัติที่สองเลยนะฮะพร้อมนะครับ มั่นใจนะครับตอบได้เลยครับ
ชีเปลือยค่ะ
ดูจากอะไรครับ
ครั้นเสียเรือเหลือตายไม่วายชม
พระเสีย
เพราะว่าตอนที่อ่านเนี่ยก็คือเหมือนกับว่า ทุกคนที่เสียเรือค่ะ มัน
คือตกคือเหมือนกับเรือแตกแล้วก็ต้องตายแต่ชีเปลือยเหมือนกับรอดแล้วก็มาอยู่ที่เกาะ
ก็ ค่ะแล้วก็เหมือนกับว่า
ไม่มีเสื้อผ้า
ไม่ไม่มีเสื้อผ้าแล้วทุกคนก็มา
เหมือนกับมาบูชา
แบบมาเคารพเอาไว้เหมือนกับคิดว่าเป็น เป็นเออเป็นผู้ทรงศีลอะไรประมาณนี้ค่ะมัน
มั่นใจไหมครับ
มั่นใจค่ะ
มั่นใจนะครับนี่หมวดสุดท้ายแล้วนะครับหมวดตัดสินตรงนี้แล้วถ้าถูกนะครับถือว่าเปิดมาคุณสมบัติแรกคุณสมบัติเดียวและตอบได้นะครับก็จะได้สี่คะแนนเต็มไปอย่างแน่นอนนะครับจะใช่หรือไม่ใช่นะครับคำตอบนะครับและ และ และ ถูกต้องครับ โอ้โหหนึ่งคุณสมบัติเท่านั้นนะครับก็สามารถตอบได้ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับส่งผลให้อัสสัมชัญคอนแวนต์นะครับได้ไปสี่คะแนนเต็ม โอ้โหถือว่าจบหมวดนี้ได้อย่างรวดเร็วและก็สวยงามมากทีเดียวนะครับสำหรับอัสสัมชัญคอนแวนต์นะครับมาดูข้อที่สองกันเลยครับ ไม่กิน ไม่กินปลากินข้าวกินเต้าแตงอืมข้อนี้นะครับก็ชัดเจนอีกข้อหนึ่งครับข้อที่สามนะครับ จะกล่าวความพราหมณ์แขกซึ่งแปลกเพศ ข้อที่สี่นะครับ นี่นะครับ จำจะหลอกบอกมนกันบนเขาโอ้น่าคิดนะครับและข้อที่ห้านะครับ ไม่นุ่งผ้าคากรองครองหนังเสือ และสุดท้ายนะครับที่ไม่มาถึงนะครับแต่ก็ต้องเฉลยให้ดูนะครับหนวดถึงเข่าเคราถึงนมผมถึงตีนข้อไหนชัดเจนที่สุดครับ
ข้อแรก
ข้อแรกเลยโอ้ข้อแรกเปิดมานี่ชัดเจนที่สุดก็ตอบได้นี่นะก็ผมชอบข้อแรกได้เลยมาแล้วครับก็ส่งผลออกมานะครับก็คือชีเปลือยนะฮะชีก็หมายถึงนักบวชเปลือยก็คือ
ข้อแรกค่ะ
ไม่ใส่เสื้อผ้านะครับก็ไม่ดีเดี๋ยวนี้ก็ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยส่งผลให้นะครับสองโรงเรียนที่ผ่านเข้ารอบในรายการคนเก่งภาษาไทยในสายที่สามโอ้โหเป็นสายที่สำคัญมากเพราะว่าสายสุดท้ายอาทิตย์หน้าจะแข่งขันกันต่อก็คือโรงเรียนแรกนะครับโรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์กรุงเทพมหานครได้ไปเก้าคะแนน และตามมาติดๆนะครับโรงเรียนอนุกูลนารีกาฬสินธุ์นะครับได้ไปเจ็ดคะแนนยอดเยี่ยมมากนะครับ ส่วนอีกสองโรงเรียนที่เหลือนะครับคือโรงเรียนสตรีชัยภูมิจังหวัดชัยภูมิและโรงเรียนธรรมบวรวิทยาจังหวัดสกลนครได้ไปสี่คะแนนทั้งคู่เท่ากันเลยครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ